พบกันอีกครั้งในเดือนสิงหาคม ดวงใครจะเป็นอย่างไรดีร้ายร่ำรวยใครจะได้เป็นเศรษฐีเดือนนี้มารับฟังรับชมในคลิปกันได้เลยครับ มีความทุกข์ที่ไหนอย่างไรดูให้ดีเถิดใต้ความทุกข์นั้นจะมีอัตตาซ่อนอยู่ โอวาทธรรมของหลวงปู่พุทธทาสภิกขุครับ อัตตาก็คือการยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของเราครับสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว add ไลน์ ID มาที่ a.yor8 กันได้ครับราศีสิงห์นะครับดาวเจ้าเรือนเดือนสิงหาคมเนี่ยเดี๋ยวดาวเจ้าเรือนเราก็โคจรยืนดีไงแต่ไปยืนดีในช่วงประมาณวันที่17สิงหาคม นะเดี๋ยวดาวที่จะย้ายไปอยู่ในเรือน ตัวเองนะได้ตำแหน่งเป็นเกษตรบดีเกษตราธิบดีนะครับก็ถือว่าเดี๋ยวจะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะครับแต่ก่อนหน้านั้นนะตั้งแต่ต้นเดือนก่อนที่ดาวจะย้ายนะครับยังคงมีภาวะ ปัญหาต่างๆนะครับกลับเข้ามาติดขัดนะให้กับดวงชะตาของเรามากหน่อยนะครับแต่บางทีนะครับบางทีถ้าคิดเร็วนะทำเร็วนะครับอาจจะเกิดโทษภัยต่างๆนานานะกลับเข้ามาให้กับดวงชะตาได้เพราะนั้นทำอะไรนะครับคิดอะไรให้รอบคอบนิดหนึ่งนะครับเพราะอย่างที่ การที่ดาวมฤตยูนะครับท่านโคจรเข้ามายืนนะอยู่ในเรือนของภพกัมมะนะกัมมะคืออะไรหน้าที่การงานอะไรต่างๆของเราเนี่ย หลายๆอย่างนะงานเราต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปไง เพราะเดือนนี้นะครับถือว่าเริ่มมีปัญหานะเริ่มมีการสะดุดในหลายๆเรื่องนะครับเกี่ยวกับงานที่ทำ มาประปรายแล้วนะครับเริ่มมาแล้วพอมันมีปัญหามาเยอะๆมีปัญหามามากๆเนี่ยนะครับ เราก็ใจเย็นๆหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวหุนหันพลันแล่นไปคิดจะลาออกเนี่ยนะอยู่ดีเดินไปเซ็นลาออกนะทำยังไงล่ะนะครับก็จะเกิดเหตุการณ์ ไม่โอเคนะกลับเข้ามาให้กับดวงชะตาได้โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนน่ะต้นเดือนสิงหานะครับใจเย็นๆหน่อยนะอย่าเพิ่งออกไปนะครับเพราะว่าอย่างดาวมฤตยูเนี่ยพอโคจรเข้ามาอยู่ในเรือน การงานของเราแล้วเนี่ยนะครับ มันมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วทีนี้ถ้าออกไปก่อนเดี๋ยวจะหางานยากนะสิงห์เนี่ยนะเดี๋ยวจะหางานยาก ก็ต้องระมัดระวังในส่วนนี้ด้วยนะครับเพราะนั้นเรื่องของการงานทายว่ามีปัญหาเข้ามาบ้างนะประปรายมีบางอารมณ์ที่เรารู้สึกว่าเบื่อแล้วอยากพอแล้วอยากหยุดแล้วอยากจะ ออกแล้วเงี้ยนะครับไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับมองว่าให้ รอนะ ให้รอเหมือนแบบ ดาวดีๆนะครับโคจรเข้ามาให้หน้าที่การงานเรานะได้ใหม่ก่อนนะครับค่อยออกไปถ้าออกด้วยอารมณ์นะครับเดี๋ยวจะติดขัดยาวแต่ถ้าออกด้วยการแบบวางแผนได้ดีนะครับ หางานใหม่ก่อนแล้วค่อยออกเนี่ยนะมันจะกลับกลายเป็นเรื่องดีๆไปไงนะพอมีงานใหม่ๆเข้ามามันจะมีแต่งานที่ ค่อนข้างดีนะบางครั้งเนี่ยได้งานที่ต้องใช้คิดเยอะนะได้งานที่ต้องไปอยู่ต่างประเทศได้งานต้องไปอยู่ที่ไกลติดต่อแดนไกลอย่างเงี้ยนะเข้ามานะก็กลับร้ายกลายเป็นดีไปนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานทายระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับในเรื่องของการใช้อารมณ์เกี่ยวข้องกับการงานเดี๋ยวจะมีข้อเสียนะเกิดขึ้นในดวงชะตาได้ ในกลุ่มการค้านะครับในกลุ่มการทำธุรกิจนะครับหรือว่ากลุ่มเซลล์นะที่ต้องไปพบปะลูกค้าไปติดต่อลูกค้าเนี่ยนะครับก็มองว่าในเดือนนี้นะครับถ้าเป็นกลุ่มเซลล์เนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลหน่อยนะพบปะลูกค้าที่ไกลเดินทางบ่อยเนี่ยนะครับเหนื่อยจากส่วนนี้แหละนะแต่มองว่าผลงานต่างๆมันยังคงเป็นไปในทางบวกนะ เฉพาะกลุ่มนะเป็นไปในทางบวกหาลูกค้าได้จบลูกค้าได้ นะ ได้รับคำชื่นชมต่างๆนานานะอันนี้ก็ถือว่าดี กลุ่มการค้าธุรกิจส่วนตัวนะครับก็เรียกได้ว่า ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาบ้างนะปัญหากับลูกจ้างบ้างอะไรบ้างเนี่ยปัญหาเล็กๆน้อยๆกลับเข้ามาบ้างแต่เงินมันยังเข้าอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินนะจากการงานเนี่ยยังทายว่า ดีอยู่นะยังดีอยู่มีการกระตุ้นเคลื่อนไหวอยู่นะครับก็ถือว่ามีแต่เรื่องดีๆนะครับเข้ามาค้าขายได้กำไรสมหวังสมใจนะครับแต่ส่วนคนที่ทำงานประจำนะที่มีเกี่ยวกับกลุ่มพวกนี้นะถ้าทำงานช้าหน่อย ทำงานคิดก่อนส่งหน่อยเงี้ยนะทบทวนอีกสักรอบนะครับ ก็จะทำให้ว่าผลงานนั้นกลับออกมาดีไงเพราะบางทีตรวจทานครั้งแรกเนี่ยนะไม่เจอพอครั้งที่สองปุ๊บอาจเจอปัญหาจุดบกพร่องบ้างนะมันจะได้ไม่เป็นประเด็นไงมันจะได้ไม่เป็นจุดอ่อนให้คนอื่นเข้ามาเล่นเราได้นะเพราะฉะนั้นเดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการกระทำงานนะครับถือว่าเป็นการวอร์มเครื่องไว้ก่อนนะเดี๋ยวดาวเขาจะมายืนยาวๆนะเราจะได้รู้ทางหนีทีไล่รู้ทางแก้ไขนะในดวงชะตาได้นั่นเอง ทีนี้นะครับ ถ้าใครคิดว่าในไหนตัดสินใจแล้วตามที่บอกเลยอยากจะ สมัครงานใหม่ทำยังไงนะอยากจะได้งานใหม่จะทำอย่างไรนะในเมื่อปัญหามันมีเข้ามาแบบนี้ก็มองไปนะครับเดี๋ยวรอพระอาทิตย์นะโคจรกลับเข้ามาถึงตัวกัน17 สิงหาคมเป็นต้นไป ลัคนาราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์เนี่ยถ้าอยากจะได้งานใหม่อยากจะสมัครงานใหม่สามารถลองยื่นนะใบสมัครต่างๆนะครับกลับเข้าไปได้นะ แล้วก็มีเกณฑ์ดีเขาเรียกมีลูกฟุกยังคงมีลูกฟลุกอยู่นะครับ บางทีได้ลูกฟุกมาเผลอๆได้งานเร็วนะสมหวังนะสมใจของดวงตัวเราเลยนะครับ ก็ถือว่าดีนะเพราะเดี๋ยวดาวมันค่อยๆคลายตัวลงไปแหละนะแต่ครึ่งแรกเนี่ยครึ่งแรกของเดือนสิงหาคมมันยัง แรงอยู่ไงเดี๋ยวเราก็ปล่อยดาวมันผ่านไปนะใช้ความอดทนอดกลั้นหน่อยนะครับก็จะมีแต่สิ่งดีๆนั้นกลับเข้ามาแล้ว ระหว่างตัวเรากับทางด้านบริวาร นะบริวารเดือนนี้นะครับ ยังคงมองว่านะยังไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรตัวเรามากมายสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นจะทำอะไรนะ ลุยเองทำเองแม้มันจะต้องช้าหน่อยซ้ำหน่อยช้าหน่อยอะไรเงี้ยนะแต่มันจะให้ผลดีซะมากกว่านะครับในเรื่องดีๆนะในส่วนนี้ระหว่างเรากับทางด้านของ หัวหน้าล่ะเป็นอย่างไรนะครับทางหัวหน้าเป็นอย่างไร ก็มองว่านะครับอาจจะมีเครียดหน่อยปวดหัวหน่อยนะแต่ก็ไม่ถือว่าร้ายแรงอะไรมากนะครับเพราะมองว่าตัวเรานะครับสามารถ ควบคุมได้นะควบคุมต่างสิ่งต่างๆได้นะ เดี๋ยวเพราะนั้นเดือนนี้เนี่ยทายไปในทางว่ายังเหนื่อยมากหน่อยยังต่อสู้ด้วยตัวเองมากหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจรจาอะไรต่างๆการเข้าหาคนการพบเจออะไรคนถ้าทำด้วยตัวเองเนี่ยรับรองนะได้ว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนั้นจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าไปพึ่งคนอื่นนะไปหวังคนอื่นเนี่ยไม่ค่อยโอเคนะตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้เลยนั่นเอง เรื่องเคราะห์นะครับเรื่องเคราะห์ภัยเคราะห์โทษภัยต่างๆนะครับก็ถือว่าโชคดีไป เริ่มคลายตัวนะหลายๆอย่างเริ่มคลายตัวแค่เครียดเท่านั้นแหละนะครับแต่เรื่องเคราะห์ภัยอะไรต่างๆถือว่าดีขึ้นนะไม่ได้มีปัญหาเจ็บเนื้อเจ็บตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างนั้นที่เห็นชัดเจนนะที่เห็นรุนแรงนะครับนั่นแสดงว่ายังแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งปวงนะดีอยู่นะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของ ความรักนะความรักกันบ้าง ในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับถ้า ใครไม่เข้าใจกันใครมีปัญหาปวดหัวซึ่งกันและกันนะ มีเกณฑ์ที่จะตัวช่วยอยู่นะครับก็คือว่าเกณฑ์การเดินทางไกลการบินไปต่างประเทศไปเที่ยวด้วยกัน นะในต่างถิ่นต่างแดนอย่างอยู่กรุงเทพไปเที่ยวเชียงใหม่อะไรเงี้ยนะ ก็ถือว่า จะมีเรื่องดีๆนะครับจะเกิดขึ้นนะจะสามารถปรับจูนตัวกันได้แต่ขอให้เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะถ้าไม่เปลี่ยนบรรยากาศนะอยู่ในที่เดิมๆ บางครั้งเนี่ยนะครับต่างคนต่างมีความยึดติดนะยึดติดยึดมั่นในแต่ละคนนะไม่ปล่อยวางนะ มันก็จะเกิดปัญหาในเรื่องไม่ดีได้นะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะครับถ้าใครเคยมีปัญหาต่อกันและกันเราสามารถนะแก้ไขปัญหาด้วยการไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะสบายๆหาที่ผ่อนคลายไปหลายอย่างมันก็จะปรับจูนไปในทางบวกนะในทางที่ดีขึ้นมาได้นะในดวงชะตา แต่ว่าในเดือนนี้นะครับต้องมองว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยบางครั้งเรา มันมีปัญหาการงานเข้ามานะพอมันมีปัญหาทางการงานเข้ามาเนี่ยบางทีเราเอามาปนกันไปหมดไงในหลายๆเรื่อง เรื่องครอบครัวเรื่องนู้นเรื่องนี้มารวมกัน กลายเป็นภาวะนะกดดันตัวเอง นะทีนี้เดือนนี้ถ้าใครปล่อยวางเนี่ยเขาจะมีแต่สิ่งดีๆกลับเข้ามาแต่ถ้าใครไม่ปล่อยวางนะเรื่องของความรักบางครั้งมันเป็นทุกข์ ทำให้เราไม่อยากมีรักทำให้เราไม่อยากสนรักแล้วนะอยากอยู่คนเดียวนะแต่พอเอาจริงๆมันก็พอดาวมันผ่านไปอ่ะ เดี๋ยวความรักต่างๆมันก็หวนคืนกลับมาเพราะในเรื่องของความรักยังคงมองว่าจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ซึ่งกันและกันทั้งในเรื่องของแนวความคิดอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะแล้วจะมีแต่สิ่งดีๆนั้นทยอยกลับเข้ามานะครับให้กับดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั่นเองครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยคุ้มโทษคุ้มภัยทำให้ทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองสุขในทรัพย์สุขในรักสุขในสุขภาพดีๆ ตลอดทั้งปี 2565 นี้เทอญ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิต